อันนี้นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ รุ่นมินิรุ่น A มินินะคะ ลูกค้าให้สั่งเป็นรุ่น A แต่ว่าเป็นทรงเล็กนะคะ วันนี้เราก็จะทำนะคะ เป็นหัว A นะคะ แต่คันเล็กนะคะ ลูกค้าลพบุรีนะคะ ก็ กระทะนี่นะคะ กระทะเป็นล้อ13ต้องถ้าลูกค้าอยากได้กระทะล้อแบบนี้ต้องไปกลึงนะคะ รุ่นมินิ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็น หัว รุ่น A นะคะ แต่ว่าเป็นทรงมินินะคะ แล้วก็ไม่มีระบบไฟนะคะ ลูกค้าไม่ต้องการเอาระบบไฟเลยนะคะ ให้เป็น ให้ลูกน้องนะคะ ได้ออกกำลังกายนะคะ ในการหมุน นะคะ ก็เลยไม่ต้องทำระบบไฟให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้นะคะ แบบไม่ต้องมีระบบไฟนะคะ เราก็จัดให้ได้นะคะ จัดให้ได้แล้วก็ทำเป็น หัวรุ่น A นะคะ จะไม่มีโค้งเหมือนรุ่น M นะคะ โอ้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เสร็จหลายคันนะคะ คันนี้ก็ จังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็ บึงกาฬนะคะ มีบึงกาฬ2คันนะคะ ก็เดี๋ยวรอใส่เกียร์นะคะ รอชุดเบรกนะคะ แจ้งลูกค้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ คันนี้ก็รอใส่เกียร์ใส่ ระบบนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นหัว A นะคะ หัว A มินิ ลูกค้าฟาร์มไก่นะคะ ลูกค้าฟาร์มไก่จังหวัดลพบุรี ลูกค้าเหลือแค่ทำสีอย่างเดียวนะคะ ระบบได้หมดแล้วนะคะ เหลือทำสี ลูกค้าไม่เอาระบบไฟ คันนี้จบที่เท่าไหร่นะหน่อยไม่มีระบบไฟอะ เท่าไหร่นะ55,000นะคะนะคะ ประมาณนั้น นะคะ ไม่มีระบบไฟนะคะ ทรงแบบนี้เลยนะคะ